มนุษย์เรามันต้องมีความพยายามครับ แต่เราจะต้องพยายามให้ถูกที่ การพยายามที่ผิดที่ก็เหมือนกับการพยายามให้คนที่ชอบ แต่ว่าเขาไม่ได้ชอบเรา คนที่ได้นั่นก็คือนกครับ ความพยายามเป็นสิ่งที่ดี แต่อย่าลืมว่าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม หนึ่งร้อยแล้วครับ นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับผมที่ผมจะแตกหักกับมัน โคอาลามัด ผมจะแตกหักกับโคอาลามัดในครั้งสุดท้ายแล้วครับ ถ้าครั้งนี้ผมเขย่าแล้วมันไม่เป็นวงกลมเหมือนเจ็ดปีที่แล้วนะ กูจะเลิกกินแล้วโคอาลามัด สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel พี่บังนะครับผมกับการทดสอบโคอาลามัดอีกแล้ว ครั้งก่อนเนี่ยเราได้ทำการทดสอบโคอาลามัดไปเนี่ยทั้งหมดสองครั้งด้วยกัน ผลสรุปว่าล้มเหลวทั้งสองครั้งเลยครับ แต่ว่าอันนั้นมันเป็นรสใหม่ ซึ่งส่วนผสมของมันเนี่ยมันเป็น milk มีน้องหลายคนมากเลยนะครับบอกว่าพี่พี่ต้องเอารสช็อกโกแลตรสดั้งเดิมของโคอาลามาร์ชมันถึงจะเป็นวงกลมให้ เพราะว่าครั้งก่อนนะครับเราได้ทำการเขย่าไปไม่ว่าจะเขย่าห้าร้อยครั้ง ไม่ว่าจะเขย่า ห้าพัน ครั้งหรือแม้แต่กระทั่งเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนมันก็ไม่ออกมาเป็นวงกลมให้เรา เพราะฉะนั้นนะครับครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะทดลองกับโคอาลามัชอันนี้ โดยรสดั้งเดิมที่เป็นรสช็อกโกแลตโดยการเขย่า ห้าพัน ครั้งเหมือนเดิมครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเพราะพูดมาหลายคลิปแล้วไปเริ่มกันเลย เดี๋ยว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 คอมเมนต์ไว้เลยครับว่าครั้งนี้มันจะเป็นไหมอย่าขี้โกงนะผมอยากอ่านคอมเมนต์ของพวกคุณอะว่ามันจะเป็นไหมในการเขย่า ห้าพัน ครั้งโดยรสดั้งเดิมครั้งนี้ครั้งสุดท้ายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้คอมเมนต์ไว้เลยครับว่ามันจะเป็นไหม มนุษย์เรามันต้องมีความพยายามครับ แต่เราจะต้องพยายามให้ถูกที่ การพยายามที่ผิดที่ก็เหมือนกับการพยายามให้คนที่ชอบ แต่ว่าเขาไม่ได้ชอบเรา คนที่ได้นั่นก็คือนกครับ ความพยายามเป็นสิ่งที่ดี แต่อย่าลืมว่าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม หนึ่งร้อยแล้วครับ ห้าร้อยแล้วครับ หนึ่งพันแล้วครับ พันห้าแล้วครับหนึ่งน้ำด้วยเอ้ยไม่ใช่ สองพันแล้วครับ สามพันแล้วครับ สี่พันแล้วครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้าพันแล้วครับเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ทำการเขย่าโคอาล่ามัชครบ ห้าพัน แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปทำการลุ้นแล้วก็ไปทำการแกะพร้อมกันว่าการไฟครั้งสุดท้ายระหว่างผมกับโคอาล่ามัชเนี่ยมันจะเป็นวงกลมให้ไหมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่กูจะเขย่าโคอาล่ามัชอันนี้ก็คือโคอาล่ามัชนะครับที่ได้ทำการเขย่าครบทั้งหมด ห้าพัน ครั้งแล้วก็นี่ ครั้งนี้ก็ไม่ได้แปะสกอตเทปนะตัวโคอาล่ามัชมันก็เลยตูดแตกมาออกมาแบบนี้โอเคเทออกมาเลยนะครับ โอ้โห ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยคลิปที่สามโอ้โหนี่มีถุงแตกด้วย โอ้ ครั้งนี้ไม่ต้องแกะถุงเลย อู้ โอ้โห โอ้เฮ้ย โอ้โห อือหือ เหมือนโศกนาฏกรรมยังไงก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยครั้งที่สามก็ไม่ได้ นี่ก็คือความพยายามทั้งหมดสามครั้งของเรานะครับมันก็ยังไม่ได้อยู่ดีไม่ว่าจะเขย่าห้าร้อยก็แล้วเขย่า ห้าพัน ก็แล้วเขย่าแบบว่าแช่ตู้เย็นก็แล้วสุดท้ายมันก็ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ได้มันก็คืออย่างนี้ครับไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วคือแบบ ทำไมคนอื่นเขาทำได้กันหวะคือถ้าเราไปหาข้อมูลในเน็ตนะมันจะมีแบบเออห้าพันครั้งเนี่ยได้ชัวร์ห้าพันครั้งเนี่ยยังไงก็ได้แต่ทำไมกูห้าพันครั้งแล้วกูยังไม่ได้อีกหวะหรือว่าคนไม่ใช่มันก็เลยไม่ได้เอาเป็นว่าก็ตามนั้นแล้วกันนะครับผมไม่ได้ก็คือไม่ได้คนเรารู้ว่าไม่ใช่ก็ควรจะเลิกพยายามใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าที่มันไม่ใช่การเขย่าโคอาลามาร์ชจะว่าไปพูดถึงโคอาลามาร์ช ผมมีรสอื่นอยู่นี่ แล้วถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อมาเนี่ยกล่องหนึ่งเราจะได้โคอาลามาร์ชทั้งหมดกี่ตัว